จ๋าวันนี้เราทำแกงเปรอะกันดีกว่าเธอหน่อไม้อ่อนๆกรอบๆนะ หมูสามชั้นช่ำๆหอมนัวปลาร้าเค็มเผ็ดกำลังพอดี เอาข้าวเหนียวจ้ำลงไปเธอเอ้ยถ้าชอบกดใจกดเม้นกด save นะโอ้ยขนลุก เอ้าข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมหอมแดงค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูตามพอหยาบนะคะ เครื่องสมุนไพรเราตามด้วยตำข้าวเบื่อค่ะข้าวเหนียวแช่น้ำนะคะ ให้พอละเอียดกว่านี้นิดนึงนี่หยาบตามนิสัยอีฉันเอ้าเอาหมูสามชั้นคั่วกับกระทะมีคนถามคั่วทำไม ไม่ให้มันหดค่ะ เวลาเราไปเคี่ยวอ่าหน่อไม้ฉันชอบทุบอย่างนี้นะคะ ไม่ชอบยีน้ำใบยะนางค่ะ เครื่องสมุนไพรข้าวเบื่อแล้วก็มะเขือพวงค่ะ ขยับนิดนึงใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ชูรสฉันว่าฉันต้องเปลี่ยนกระทะแล้วค่ะ คนไม่ได้เลยจ้ะเธอจ๋าเอาเปลี่ยนกระทะหน่อยจ้าเนี่ยพอเคี่ยวพอหมูสุกนุ่มใส่ใบมังลักใบมะกรูดต้นหอมนะคะ ตอนนี้ใส่ลูกโดดไปเลยจ้ะเธอจ๋าช่ำๆไปเลยอ้าวเบาแก๊สนิดนึงเนี่ยเธอ ฉันชอบหน่อไม้ลักษณะนี้เวลาเคี้ยวมันกรอบดี หมูสามชั้นฉ่ำนุ่มหอมปลาร้า enjoy eating ค่ะ